botulinum toxin ไม่ควรใช้ครั้งละเกินเท่าไหร่ แล้วที่มีโฆษณาว่าฉีดครั้งละเป็น100ยูนิตถึง1,000ยูนิตเนี่ยมันปลอดภัยไหม เดี๋ยววันนี้หมอจะมาตอบคำถามให้ค่ะ ขออ้างอิงตามงานวิจัยนะคะ แล้วก็เอกสารประกอบยาค่ะสำหรับเอกสารประกอบยานะคะ ของยี่ห้อโบท็อกอเลอแกนเนี่ยมีเอกสารออกมาเลยว่าไม่ควรฉีดเกิน 400 ยูนิตภายในระยะเวลา 3 เดือนค่ะ และมีรายงานออกมานะคะว่ามีผู้ชายแข็งแรงนะคะ อายุ 20 กว่าปี ฉีดโบท็อกที่รักแร้นะคะจำนวน 300 ยูนิต หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยก็มีอาการเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ เมื่อยง่ายเวลาออกกำลังกาย แล้วก็เริ่มมีอาการของหายใจลำบากและกลืนลำบากค่ะ ซึ่งอาการแบบนี้เป็นอาการที่เกิดได้จากการฉีด botulinum toxin แล้วยามันกระจายไปโดนกล้ามเนื้อเล็กๆนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเช่นกล้ามเนื้อการกลืน กล้ามเนื้อการหายใจเนี่ยทำงานไม่ได้ บางคนหากเป็นมากๆนะคะ ก็จะอาการเหมือนคนที่กินหน่อไม้ปี๊บแล้วต้องเข้าไป admit ICU เนื่องจากว่าไม่สามารถจะหายใจเองได้ค่ะ
อาการเหล่านี้คือโบทูลิซึม คือสาร botulinum toxin กระจายไปตามที่ต่างๆของร่างกายที่เราไม่ต้องการ ทำให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรง
และมีงานวิจัยของอาจารย์รังสิมาอีกงานหนึ่งนะคะ จากศิริราช พบว่าคนไข้ที่ดื้อยาโบท็อกนะคะ หรือว่า botulinum toxin เนี่ยมีประวัติว่าฉีดตัวของ botulinum toxin มากกว่า 100 ยูนิต โดย botulinum toxin กลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆ คือการสกัดเนี่ยยังมีส่วนของโปรตีนอยู่ เพราะฉะนั้นจากการวิจัยนี้ก็อาจจะพอสรุปได้ว่าถ้าฉีดเกิน 100 ยูนิต ในกลุ่มที่ไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆ คุณมีโอกาสที่จะเพิ่มการดื้อยาในอนาคตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าไม่ควรจะฉีดยาเยอะเกินกว่าที่จำเป็นค่ะ แล้วก็ไม่ควรจะฉีดถี่กว่า 2 เดือนครั้ง เพื่อความปลอดภัยและก็ไม่ดื้อยาภายในอนาคตค่ะ